สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับงานถนนสี่เลนเหมือนเดิมครับนี่ กับงานเคลียร์ริ่งหญ้าวัชพืช ไหล่ทางครับ โอ้ปวดหลังแน่เย็นนี้ <laughs> ปวดหลังแน่เย็นนี้ก็เกรดเอียงๆครับนี่ ไล่เศษหญ้าเศษวัชพืช ออกก่อนครับ โอ้ ตรงนี้เอียงครับ ก็ยังอยู่กับรถ Grader 140 H เหมือนเดิมครับนี่ โอ้ต้นกระถินโอ้โห ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีต้นไม้เท่าไหร่ครับรถเกรดทำงานได้ ตรงไหนที่มีต้นไม้ก็ ให้แมคโครหักกิ่งไม้ล้มต้นไม้ก่อนครับ หินใหญ่แน่นอนตรงนี้ เอา ขอกลับรถก่อนครับ เอามาต่อครับ เมื่อกี้ก็กลับรถ เอามาต่อ ก็ทำได้เป็นช่วงครับช่วงไหนที่ไม่มีต้นไม้รถเกรดก็พอทำได้ นี่ ก็ขอบคุณ FC ที่ชื่นชอบในการทำงาน ของรถเกรดครับ ที่ ติดตามให้กำลังใจกัน โอ้ต้นคูณไปแล้วโน <laughs> ก็ขอบคุณที่คอมเมนต์มาพูดคุยกัน โอ้ ตอยูคาตัวนี้ โอ้ ต้องแมคโครแล้ว ตรงนี้มีตอ โอ้ ตรงนี้มีตอยูคาครับ ต้องให้แมคโครมางัดตอออกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวใบมีดวงเดือนหักแน่ เอา คลิปนี้ก็ขอจบที่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ